สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Superbike นะครับ วันนี้ผมจะ มี หัวเทียนมาแนะนำนะครับ ก็เป็นของ NGK นะครับ อันนี้ผมจะเอาไปใส่รถ เอ่อ มิตซูบิชิ มิราจนะครับ ก็ NGK นะครับ ก็จะมี เริ่มจากหัวธรรมดานะครับ อันนี้สำหรับใส่รถยนต์นะครับ หัวธรรมดานะครับ แล้วก็ จะมี หัวเข็มนะครับ ที่เป็น G Power สีเหลืองนะครับ ไล่ระดับขึ้นมานะครับ ความแบบ เอ่อ เกรดของมันนะนะครับ หัวธรรมดาหัวที่เป็นตอนะครับ ตอถ่านนะครับ แล้วก็ขยับมาเป็นหัวเข็มเนาะ เป็นสีเหลืองนะครับ NGK สีเหลืองก็คือ G Power ต้องขยับขึ้นมาเป็น Iridium ไอ เอ็กซ์ นะครับ เป็นกล่องสีฟ้านะครับ เอ่อ แล้วก็ขยับขึ้นมาอีก ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Iridium Laser นะครับ นี่ ก็จะราคาก็ขยับตามนะครับ แล้วก็พัฒนามาอีกก็จะเป็น Iridium เอ้ย ไม่ใช่ Iridium แล้ว มันจะเป็น Ruthenium Ruthenium เอช เอ็กซ์ นะครับ เป็นกล่องสีม่วงนะครับ อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ เออ แต่ทางในอินเทอร์เน็ตก็จะมีขายนะครับ แต่อันนี้ ก็จะเป็น เลเซอร์นะครับ เจ้าตัว ตัวถ่านธรรมดาเนี่ย ระยะก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กิโลเมตรนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนออกนะครับ ไอตัวถ่านนะครับ แล้วก็มาสีเหลืองนะครับ ก็จะประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน ก็จะ เริ่ม เปลี่ยนออกได้แล้วนะครับ หมื่นห้าพัน ต่อมาก็จะเป็นตัว ไอ เอ็กซ์ นะครับ ไอ เอ็กซ์ เนี่ย จะเคลมอยู่ที่ หกหมื่น โลนะครับ อ่า หกหมื่น โลไม่เกินนี้ เปลี่ยนก่อนได้นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึง หกหมื่น ก็ได้นะครับ แต่เกิน หกหมื่น ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ประสิทธิภาพมันก็จะไม่เต็มที่นะครับ ต่อมาเป็น ตัวเลเซอร์นะครับ ตัวเลเซอร์เนี่ยก็จะ หรือ NGK IR เนี่ยนะครับ ก็จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นตัว เอช เอ็กซ์ ตัวม่วงตัวใหม่นะครับ ก็จะ มีอายุการใช้งาน หนึ่งแสน เหมือนกันนะครับ รูทีเนียมนะครับ อันนี้มิราจก็เขาจะใช้เบอร์หกนะครับ นี่เบอร์นี้เลยถ้าใครจะไปซื้อตามนะครับ ก็เดี๋ยวถึงคราวเปลี่ยนสวิตช์ผมจะซื้อ ไอ เอ็กซ์ มาเปลี่ยนให้ดูนะ อาจจะ ไอ เอ็กซ์ เนาะ ไม่งั้นก็ ตัว เอช เอ็กซ์ เนาะ เดี๋ยวดูก่อนละกัน แต่นี้ของมิราจซื้อมาแล้วนะ สามหัว มิราจจะมีแค่สามสูบนะครับ สูบละหนึ่งหัว นี่นะครับ ดูงาน หัวข้างหน้าก็จะเป็นหัวใหญ่นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ หัวเทียน ก็จะเขียนรหัสนะครับ เดี๋ยวนะผมให้ดูก่อนว่าตรงไหม นี่นะครับ เลขมันจะตรงกัน L F R หก A สิบเอ็ด นะครับ อ่า อันนี้คือหัวเทียนเบอร์หกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครติดแก๊สก็เปลี่ยนเป็นเบอร์เจ็ดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเบอร์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีมีเนียมรองตรงนี้ เวลาเราขันปุ๊บ มีเนียมมันก็จะไปชิดนะครับ เนี่ย มีเนียม มีเนียมของหัวเทียนนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ก็จะไปชิด NGK เป็นหัวเทียนของญี่ปุ่นนะครับ Japan นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเขี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเขี้ยวข้างล่างกับเขี้ยวข้างบนเห็นไหมครับ อ่า เพื่อนๆ น่าจะเห็นชัดเจน อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องมันนะครับ อืม หัวเทียนที่หน่วงไฟได้นานนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าจุดเร็วนะครับ คือหมายถึงว่าจุดแล้วต้องหน่วงได้นานนะครับ มันก็จะดี นี่นะครับ กล่องมัน เขาก็จะบอก อันนี้หัวเทียนนี้เวลาขันนะครับ เข้าไปนะครับ ใช้อีกแค่หนึ่งส่วนสิบหกนะครับ เวลาตึงมือแล้วนะครับ ห้ามเอาไขควงอะไรไปงัดแกนมันนะครับ ถึงเวลาก็เปลี่ยน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เอาล่ะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ปลดสลักนะครับ อ่า นี้สลักจะอยู่ทางด้านซ้ายสองตัวนะครับ แล้วก็งัดออกงี้นะครับ ก็จะเจอกองอากาศเนาะ คล้ายๆกับสวิปนั่นแหละครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งนะ เปลี่ยนตำแหน่งจุดยึดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้กองนะ เดี๋ยวก็ว่าจะเปลี่ยนกองเป็นกองแต่งอยู่นะ <laughs> เอาไว้ก่อนต่อมาก็ใช้ตัว ที เบอร์สิบนะครับ คลายน็อตนะครับ มิราจไม่มีอะไรมากครับ ก็ใช้เบอร์สิบอย่างเดียวเลยนะ ไม่เหมือนสวิปที่มีกงมีกิฟมีสี่แฉกอะไรอย่างเงี้ย มี พี เอช นะครับ มิราจจะง่ายหน่อย เพราะว่ามีแค่ตัว ที เบอร์สิบ ก็ถอยได้หมดแล้วนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว ตรงนี้สองตัว อ่า แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวที่สาม มีเท่านี้ครับ มิราจมีแค่สามตัวนะ อ่า เนี่ย ยกออกได้เลย ถ้าเทียบกับงานสวิป สวิปจะแน่นกว่านะ ก็อันนี้คาไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ที่ชิ้นส่วนที่เหลือเอาไปล้างนะครับ อันนี้ผมให้น้องไปล้างนะ แล้วก็อันนี้นะครับ มีสามสูบนะครับ ใช้สามหัวเทียนนะครับ อ่า มิราจมีแค่สามสูบนะ ใช้สามหัวเทียน ใช้เบอร์สิบนะครับ คลายน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ แต่อย่าเพิ่ง ยก เจ้าตัวปลั๊กหัวเทียนขึ้นมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสลับตำแหน่งกันเนาะ เออ คือปลั๊กไหนก็ใช้อยู่ปลั๊กนั้นนะครับ แต่คลายน็อตออกมาก่อนได้ครับ เพราะว่าปลั๊กมัน แน่นอยู่แล้วนะครับ มันต้อง อยู่กับหัวเทียนนะครับ มันเป็นยางอยู่ข้างล่างนะ ก็คลายน็อตออกให้หมดนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ไม่นาน ไม่ต้องไปศูนย์ก็ได้นะครับ ถ้าทำเองเป็น แต่ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆทำนะ ใจเย็นๆ อ่า เรียบร้อย ก็ถอดไล่จากหัวไกลก่อนเลยก็ได้ครับ หัวแรกเลยหนึ่งเลย จะได้ไม่งง นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ อืม อ่า ถอดอันเดียวก่อน เวลาเราจะถอดน็อตหรือถอดหัวเทียน ถอดอะไรก็ตามนะครับ ต้องขันทวนเข็มนะครับ อันนี้เป็นบล็อกแบบยาวนะครับ นี่จะพอดีเลย ถ้าใช้แบบสั้นมันจะไขไม่ได้นะครับ รถยนต์ต้องมีแบบยาวนะ นี่นะครับ หมุนทวนเข็ม เปาะ หลุดแล้ว นี่นะครับ หมุนทวนเข็มนะ ถ้าใครไม่รู้ทวนเข็มยังไงก็คือเอานาฬิกามาวางดูนะครับ แล้วก็ทวนเข็มจะได้ไม่งงนะ <laughs> บางทีผมก็สับสนนะ อยู่ทางซ้ายมั่ง อยู่ทางขวามั่ง อยู่ใต้รถมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใส่นาฬิกาข้อมือมันก็ทำให้เราแบบ อ๋อ มันต้องหมุนไปทางนี้นะครับ มันก็เป็นทริคง่ายๆนะ อ่า เห็นไหมครับ ได้มาละ อันนี้ก็คือ ค่อนข้างที่จะ ดำบวกน้ำตาลนะครับ ก็น้ำมัน น่าจะหนานิดนึงนะครับรถ นี่นะครับ หัวเทียนที่ผม รีวิวไปข้างต้นนะครับ ก็เอามาใส่ ตอนหยอดลงไปต้องระวังนะครับ อ่า พอตรงแล้วเราค่อยๆหมุนนะครับ หมุนดูก่อนนะครับว่า อันนี้หมุนตามเข็มแล้วนะครับ หมุนเข้านะ เอ่อ ดูความรู้สึกด้วยนะครับ ว่ามันปีนเกลียวหรือเปล่า ถ้าปีนเกลียวอย่าฝืนนะครับ ให้ถอยออกแล้วก็ขันใหม่นะครับ ระวังปีนเกลียวนะครับ งานหยาบเลยนะ ถ้าปีนเกลียวเนี่ย การไขหัวเทียนต้องระวังตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไขจน เริ่มแน่นแล้วนะครับ ตึงมือแล้วนะครับ ให้ไขอีกครึ่งรอบนะครับ เพราะว่าข้างกล่องเขาระบุไว้ว่าถ้าถ้าตึงมือแล้วก็ให้ไขครึ่งรอบนะครับ มันก็จะบดเจ้า เอ่อแหวนนะครับ แหวนมิเนียมให้ชิดกับ ตัว เครื่องยนต์นะครับ อ่า แล้วจากนั้นเราก็ใส่ อันนี้เริ่มขันน็อตแล้วครับ ตัวแรกเสร็จแล้วนะ อืม ก็ทำอย่างนี้ไปนะครับ ทุก ทุกหัวนะครับ ทีละหัวนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรยากครับ ง่ายๆ อืม นี่ก็ไขพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องไขแน่นมาก ไขพอตึงมือ แต่อย่าหลวมเกินนะครับ เดี๋ยวมัน อาจจะทำให้เครื่องยนต์สะดุดได้นะครับ ไข ให้แน่น แต่อย่า อย่าแน่นเกิน อ่า พอดี ตึงมือ นี่ หัวต่อไปนะครับ เอาละครับ นี่ผมข้ามมาหัวที่สามเลยนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ เออ ผมก็ ข้ามมาเลย ก็มีเท่านี้แหละครับ เสร็จละ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใส่กลับประกอบกลับคืนน็อตสามตัวจบนะครับ บ๊ายบาย